สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ปุ๋ยสามโพแดง ปุ๋ยอินทรีย์เคมีธาตุอาหารครบ จบในกระสอบเดียวนะครับคุณผู้ชม นะครับ สูตรระเบิดรวง นะครับ สูตรนี้นะครับ ใส่ข้าว นะฮะ รอบแรก รอบเดียว นะครับ สูตรระเบิดรวง นะครับ มียูเรียมีธาตุหลักธาตุรองครบนะครับคุณผู้ชมครับ ครบเลยครับ อินทรีย์ผสมเคมี นะครับ เขียวทน เขียวนาน ต้นแข็งแรง เพิ่มผลผลิตนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี นะครับ 10 30 ระเบิดรวง นะครับ แต่กอไปตั้ง นะครับ ต้นแข็งแรง เม็ดใหญ่เม็ดเต่งเม็ดเต็ม นะครับคุณผู้ชม ใส่ นาข้าวนะครับ รวงดีรวงใหญ่รวงเต่งรวงเต็ม นะครับ ปุ๋ยสามโพแดง นะครับคุณผู้ชม นะฮะ อินทรีย์เคมี นะฮะใส่ข้าว เม็ดใหญ่เม็ดเต่งเม็ดเต็มระเบิดรวงนะครับ สุดยอดครับปุ๋ยสามโพแดง ลูกค้าประจำใช้มานานนะครับหลายปี นะครับ10 30นะครับนาข้าวครับเม็ดใหญ่เม็ดเต่งเม็ดเต็ม 10 30 ปุ๋ยสามโพแดง ปุ๋ยดีมีคุณภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ปุ๋ยสามโพแดง ราคาพิเศษ นะครับ ราคาพิเศษ จัดส่ง ฟรีถึงบ้านนะครับ ราคาพิเศษ สอบถาม 0942566969 นะครับ 0942566969 นะครับ มีราคาพิเศษนะครับคุณผู้ชม นะครับ ราคาพิเศษ อินทรีย์เคมีนะครับ นาข้าว สูตรระเบิดรวง นะครับ เร่งรวงเพิ่มผลผลิตต้องปุ๋ยสามโพแดงนะครับคุณผู้ชมครับ รีบโทรมาครับ มีโปรโมชั่นพิเศษ นะครับ ปีนี้ราคา พืชผลทางการเกษตรราคาดี นะครับ ทางรอดเกษตรกรต้องลดต้นทุน นะครับ ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องปุ๋ยสามโพแดงนะครับคุณผู้ชมครับ 10 30 ระเบิดรวง สุดยอด ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับคุณผู้ชมครับ